สวัสดีครับ สวัสดีครับ คลิปนี้เดี๋ยวจะพา ไปคุยกับ เสี่ยสุนทุนเยอะกันหน่อยนะครับทุกท่าน ได้ข่าวว่าเขา อยากได้ 12 ล้อครับ เขาบอกว่า เทรลเลอร์เขาเนี่ยมันเก่าไปครับ มันเก่าเขาอยากมีแบบ สวยๆเท่ๆเหมือนคนอื่นบ้างเขาอยากมี 12 ล้อขับบ้างเขาบอก เดี๋ยวเราไปคุยกับเขาหน่อย ไปเดี๋ยวเขาจะเอารุ่นไหน ไปดูกันหน่อยไป ตอนนี้เขาก็นั่งอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ
บ้านเลย
ฮะ
บ้านอ่ะ
บอ
เดโมพันมันเคยมีตึก
นี่ครับ
ท่วมแล้ว
ไม่รู้
ฮะ
นี่จะไปมัดจำรถวันไหน
นี่จะไปดูอันเนี้ยไปดู10 โลไปไหม
คันไหน
ไอ้ที่ว่าจอดอยู่สุรินทร์นะ
เอาไหนว่าจะเอา12 ล้ออ่ะ
ฮะ
ไหนว่าจะเอา12 ล้ออ่ะ
ยาวเกิน <laughs> มันเลี้ยวยาก
เอา 10M เลย ขึ้นรถเกี่ยวสองคันเลยอ่ะ
ฮะ
เห็นร็อกกี้จอดขายอยู่นะ
เกี่ยว
นู่นชายใหญ่เขาจะเอามาแล้วกิก้า12 ล้ออ่ะ ตัวใหม่เลย
เห็นแล้วไอ้นู่นน่ะ
เอาไหม
แพง
อยากได้ไม่มีคำว่าเพลง
<laughs> ตัวโรตัวอูชายใหญ่
แม่ ต่อ12 เมตรเลย
ฮะ
ตัวอูชายใหญ่
ไม่ว่างเลยวันนี้ ยังไม่ว่างเลย
ดูนะ
ธุระเยอะ
เริ่มตัวไทยยูทูบอ่ะ <laughs> คนดังเลย
<laughs> เอาอันนั้นเลยผมแนะนำเอาหัวลากเลย ฮะทิศ
เข้าคลองไม่ได้
ฮะ
เข้าคลองยากเลยแหละ
โจลตามแสลงโจล
เอาหางสั้นมา
ไม่อยากขึ้นรถเกี่ยวทีละสองเลย
ก็เอาหางยาวนิดหนึ่ง
มันบะที่ละซ่องโจล
เอาหัว
เอา
เห็นเลยปีก็ขึ้น
ลาก
ของพิเทคอ่ะมัน9 เมตรกว่าขึ้นได้สอง
เอาหัวลากเวลาเองจะขายหินขายทรายก็ซื้อหางซีมิมาต่ออีก เออ สบายเลย
มีแต่ที่ลงทุนนะ ลงทุนไปอยู่
ไอ้บูปินามันหรือ
เยอะรถ
ตัวเยอะนะ
จอดตุยหน่อยต่ำหน่อย
ไอ้คาราบาว
หน่อย
เนี่ยของตาสองเป๊กด้วยนะ
ตัวกำรับกว่านี่ตีรถไทยของโอ้
รับอะไรก็มารถตู้กับนักเรียนอัดกันมากันเนาะ
โอ้
วิ่งไม่ได้เลยได้พี่
ไม่ได้หรอก
เดี๋ยวรู้ว่าท่วมหมดแล้วพวกแกก็ทำงานมาได้
ไปทางไหนวันนี้
จอด
สุรินทร์
ฮะ ไหนว่าวิ่งลูกรัง
นี่เนี่ยลูกนี่เนี่ยจอดไว้เนี่ย
เอา12 ล้อผมไหมผมขายให้ กันเองกันเองลานท่วน
อืม
เอาปะ
วางดาว ดาวเดือนละหมื่นเดือนละหมื่น
เดือนละหมื่น
อืม
โอ้ นานเลยกว่าจะหมด
ใจเย็นๆ
โต๊ะขนาดกันนี่
ตุ้มเขาเจอหมอ
ฮะ
ส่งพ่อไปหาหมอ
อ๋อ โอ้เขาได้เสื้อลีโอใส่สวยแท้ ซื้อเบียร์เยอะเขาแถมบ่
โอ้สั่งมาเมืองนอก
นี่
อืม
โอ้
ดับเสียมาใส่อะไรเสื้อแถม <laughs>
ไป เราเดินทางกลับบ้านครับ รถฟอร์ดนี้ผมมาเอาอยู่ที่ประโคนชัยนะครับ พอดีเมื่อวาน นะครับเอารถเทรลเลอร์ไปย้ายแมคโครที่สารคาม ที่โรงงานน้ำตาลวังขนายนะครับ แล้วก็ รถนี้ก็เลยจอดไว้ประโคนชัยครับเมื่อเช้านั่งรถตู้มากับ เรียนนะครับมากับรถตู้นักเรียน นั่งแบบสบายๆครับรถตู้นักเรียนของผมไม่รับเยอะนะครับ จะรับมาแค่ ทุกคนนั่งสบายนะครับอยู่ที่15คนนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ เน้นในเรื่องนี้นะครับเพราะว่า ลูกมาเรียนด้วยนะครับ ไม่ได้เน้น นี่ก็ต้องรีบไปย้ายรถ ให้จานชัย เจ้าส้มลายครับ ไปย้ายเจ้าส้มลาย โอ้ย ช่วงนี้ก็จะวุ่นวุ่นกับย้ายรถเหมือนกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับทุกท่านครับโอเคครับบ๊ายบายครับโอ้ลืมบอก อาจารย์ไทยกลับมาแล้วนะครับอาจารย์ไทย แต่ว่าไม่ได้มาขับรถแมคโครให้ผมนะครับ จะไปขับอยู่ในไซต์งานคาราบาวครับ เดี๋ยวรอดูว่าเป็นรถแมคโครของใครครับ เดินทางมาจากลพบุรีหรืออยุธยาแหละเมื่อคืนโทรเดินทางมาถึงแล้ว แกบอกว่า แกไปอยู่บ่อทรายครับไปอยู่บ่อทรายแล้วแกบอกว่าอู้รถก็เก่า งานก็ไม่ค่อยได้ทำครับ แกบอกอู้ลำบากมากเลยลูกพี่ เดี๋ยว เงินออกก่อนเดี๋ยวผมจะรีบกลับมา พอเงินแกออกแกก็กลับมาแล้วครับแกเดินทางมาถึงเมื่อคืนนะครับ ดึกๆนะครับ โทรมาหาผมเมื่อเช้า เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะพาไปที่หน้างานนะครับ ไป ประเดิมครับที่หน้างานคาราบาวครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าพี่ไทย พลังใบ จะขับรถแมคโครรุ่นไหนกันนะครับ รอติดตามชมแล้วกันครับ น่าจะอยู่กับ ได้ไปอยู่กับอาจารย์ชูเลย อยู่กับอาจารย์ชูมีเพื่อนแล้ว แล้วก็ผมบอกเขาว่า ให้จองห้องให้หนึ่งห้องครับ ให้อาจารย์ไทยอาจารย์ชูหนึ่งห้องคนละห้อง ทีนี้ก็โอเคแล้วแกก็จะได้มีรายได้นะครับ ผมก็รู้สึกดีใจนะ ที่ อย่างน้อยก็หางานให้ อาจารย์ไทยแกได้ทำนะครับ อยู่ใกล้บ้าน แกจะกลับบ้านก็ได้นะครับ นอนอยู่สัก 3-4 คืนนะครับในไซต์งานแล้วก็กลับบ้าน บางวันกลับบ้านก็ได้ แต่ว่าต้องมาเข้างานแต่เช้าครับเหมือนเดิมครับ โอเค เดี๋ยวรอชมกันนะครับ พรุ่งนี้ครับผม คลิปนี้ก็ลาทุกท่านเท่านี้แล้วกันครับบ๊ายบายครับ